สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาทำความรู้จักกับ CSS Nesting กันนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยเขียน CSS ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า CSS Nesting ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ โอเคครับทุกคนก็นะครับในส่วนของ CSS Nesting เนี่ยมันก็คือจะเป็นวิธีการที่เราเนี่ยจะเขียน CSS แบบซ้อนกันได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเขียน Sass นะฮะก็คือเป็น CSS preprocessor เนี่ยมันจะเป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถเขียนแบบอ่า selector ซ้อน selector ได้นะถ้าใครเขียน Sass ก็จะรู้อยู่นะครับก่อนหน้าเนี่ยก็คือเราจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็คือเขียนแบบปกติ สมมุติว่าทุกคนเนี่ยมี class อ่ะ nesting ใช่ไหมฮะแล้วทุกคนมีอ่าเป็น element หรือว่ามีคลาสอีกตัวหนึ่งข้างในคลาสตัวเนี้ยเออนะครับเวลาที่เราจะเข้าถึง selector ตัวเนี้ยเราก็จะต้องมีการชี้มาที่แบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็คือเป็นการเข้าถึงตัวที่อยู่ข้างในตัวนี้นะครับอ่ะกำหนดสีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราเขียนแบบ nesting เนี่ยก็คือเขียนแบบ selector ซ้อน selector เนี่ยมันสามารถที่จะเขียนแบบนี้ได้อ่าเห็นปะนะครับผมอ่ะสมมุติว่าทุกคนมี element ตัวนี้นะครับเป็น parent element นะฮะต่อไปเป็น child element อ่าแล้วก็ต่อไปเป็น child element ข้างในตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็สามารถที่จะเขียนซ้อนกันแบบนี้ได้ ซึ่งมันก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้เราได้มากเลยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะใช้งานได้กับอ่าในการใช้ CSS preprocessor ใช่ไหมก็คือแบบ Sass อะไรพวกนี้นะ แต่ตอนเนี้ยเขากำลังพัฒนาเพื่อให้เราสามารถใช้ได้แบบเป็น built-in ของ CSS เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมให้มันยุ่งยากนะครับ สามารถเขียนได้เลยนะ เออนะครับผมนี่ก็สามารถลองใช้งานดูได้ด้วยนะครับผม อ่ะก็มาดูนะครับนี่ฮะทุกคนนี่เป็นวิธีการใช้งานนะ อ่ะก็มาดูครับในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ก็ตามนี้เลยนะ มีเป็นอ่า nesting นะ parent element นะครับ ข้างในก็จะมีเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น is กับ awesome นะครับผม โอเค นี่ฮะ เวลาที่เราจะเขียนนะครับ CSS nesting เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าจากเดิมที่เราจะอะไรฮะ เขียนแบบนี้ใช่ไหมอ่าสมมุติผมเข้าถึง class นะครับ nesting แล้วผมต้องการที่จะเข้าถึง class is นะครับ ก็จะต้องใช้ nesting is อะไรแบบนี้ หรืออาจจะอ่าชี้มาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดผมจะเข้าถึง class อ่า awesome นะครับ ผมก็จะต้อง nesting ก่อน แล้วก็ is แล้วก็ awesome นะครับผม อ่ะแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลืมใส่จุด เนี่ยนะครับ อ่ะอันเนี้ยก็คือจะเป็นการเขียนแบบเดิม แต่ทีเนี้ยด้านล่างคือการเขียนแบบ nesting นะฮะ หรือว่า CSS nesting นั่นเองนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการเขียน CSS ได้มากเลยนะ อันนี้บอกเลยนะครับว่าดีมากๆนะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะลองใช้งานนะครับ จริงๆ เนี่ย มันยังไม่ support นะ เออ เดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้นะครับ ก็นี่ฮะ ใครที่ใช้ Google Chrome นะ มันจะ support ใน Chrome เวอร์ชัน หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ นี่นะนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าอ่า Google Chrome ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร ทุกคนมาที่จุด สาม จุดตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ settings นะครับ จากนั้นก็มาที่ about Chrome อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะว่าเวอร์ชันตอนเนี้ยนะครับ หลายๆคนน่ะที่ใช้อยู่ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่นะครับ ก็รอดูว่า Chrome เนี่ยจะอัปเดตเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเขาน่าจะมีในส่วนของอ่าเป็น add layer อะไรเงี้ยมา support ในการใช้งานนะนะครับผมก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดทุกคนลองไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะครับผมอ่านี่นะฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เขาให้อ่าเราสามารถดูได้นะครับเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าการที่เราสามารถเขียน ซี เอส เอส แบบซ้อน selector แบบนี้ได้เนี่ยคือมันดีมากนะเออนะครับเวลาเขียน ซี เอส เอส มันจะมันขึ้นเลยนะครับอ่าเผื่อใครนะครับแบบว่าสงสัยนะ มันใช้งานไม่ได้จริงเหรอนะครับ เดี๋ยวผมมาลองใช้ให้ดูแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวผมไปสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับอ่ะก็มาดูนะฮะก็ตรงนี้ผมอ่าทำการสร้างโปรเจกต์นะฮะแล้วก็ import นะครับตัว ซี เอส เอส มาแล้วนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับอ่า open with file server นะครับผมโอเคทีเนี้ยผมจะลองเขียนแบบ nesting ให้ดู ก็อันดับแรกเลยเข้าถึง profile จากนั้นข้างใน profile มีอะไรครับ มี class อ่า profile img ใช่ไหมฮะอ่า profile img นะครับนี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกำหนด background color นะครับอ่าเป็นสีแดงนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันอ่ะซึ่งพอผมกด save เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้มันจะต้องอ่า background เนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหมที่ในส่วนของตัวอ่า profile image นะครับทีนี้มาดูอ่ะทุกคนก็จะเห็นนะว่าใช้งานไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอ่าตามที่ผมให้ทุกคนดูเลยว่า Chrome เนี่ยจะ support ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ขึ้นไปนะนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่ตามที่ผมพาทุกคนเช็คตัวนี้นะครับยังไงก็รอติดตามนะเพราะว่ายังไงก็มาแน่นอนนะฟีเจอร์ตัวนี้นะครับผมอ่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับที่อยากจะมานำเสนอให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันนะครับเผื่อใครไม่ได้ตามข่าวนะซึ่งผมก็แน่นอนตามข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับมีอะไรก็อยากจะมาบอกเอามาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับในเรื่องของการเขียน ซี เอส เอส แบบซ้อนกันหรือว่า ซี เอส เอส Nesting Feature ตัวนี้ที่กำลังมานั่นเองนะครับผมโอเคหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะฮะและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ